สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกับ 10 เกมออกใหม่น่าสนใจนะ ประจำเดือนสิงหาคม 2025 เรามาดูกันว่ามีเกมอะไรเจ๋งๆกันบ้างไป เกมแรกนะครับผมกับ Demon Slayer Hinokami Chronicles 2 เกม Fighting แนวแอนิเมะระบบต่อสู้สุดเดือดคอมโบสุดมัน จากเนื้อเรื่องภาคล่าสุดกันเลยทีเดียวนะ จะมาในวันที่ 5 สิงหาคม บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series X กับ S Xbox One Switch และ PC Mafia The Old Country เกมแนวอาชญากรรมนะที่จะพาผู้เล่นย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของชิซิลี ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นะ เราจะรับบทเป็นเอนโซนะที่ต้องเผชิญกับความโหดร้าย และการทรยศหักหลังในโลกใต้ดินของชิซิลีนะ ในขณะที่เราพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงและไต่เต้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะในกลุ่มมาเฟียนั่นเองนะซึ่งจะมาในวันที่ 8 สิงหาคมนะบน PlayStation 5 Xbox Series X กับ S และ PC ครับ Echoes of the End นะ เกมแนว Action Adventure Triple A เน้นเนื้อเรื่องเข้มข้นและกราฟิกที่สวยงามนะเสน่ห์ของเกมเน้นเรื่องราวดราม่าในโลกอันลึกลับ ที่เราต้องออกไปหาความจริง จะมาในวันที่ 12 สิงหาคมบน PlayStation 5 Xbox Series X กับ S และ PC ครับผม The Scouring เกมแนว RTS นะ วางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์มีโหมดคลาสสิกและโหมดฮีโร่ให้เราได้เลือกเล่น ผมลองเล่น demo มาแล้วมันมากบอกเลยครับ จะมาในวันที่ 12 สิงหาคม 2025 บน PC เหมือนกันครับ Abyssus เกมแนว Co-op First Person Shooter Roguelite ผู้เล่นจะต้องรวมทีมและต่อสู้สัตว์ประหลาดโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ในอารยธรรมที่จมอยู่ใต้น้ำนะ ซึ่งจะมาในวันที่ 12 สิงหาคมบน PC เหมือนกันครับ Sword of the Sea นะ เกมผจญภัยแนวใหม่ที่จะพาผู้เล่นไปโต้คลื่นบนดาบ Hover Sword เดินทางผ่านโลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และทะเลที่เคลื่อนไหวได้ราวกับความฝันนะ จะมาในวันที่ 20 สิงหาคมบน PlayStation 5 และ PC ครับ Discounty เกม cozy indie น่ารักน่ารักนะ เปิดร้านขายสินค้า บริหารจัดการและสร้างสัมพันธ์กับชาวเมือง จะมาในวันที่ 21 สิงหาคมนะ บน PlayStation 5 Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ PC ครับผม Gears of War Reloaded นะผมเป็นเกม Third Person Shooter ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ นะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะทุกคน มาทำการ remaster นะ ปรับปรุงใหม่จากเกมนะภาคซีรีส์ของ Gears of War นะ ซึ่งจะมาในวันที่ 26 สิงหาคมนะ บน PlayStation 5 Xbox Series X กับ S แล้วก็ PC นะครับผม Metal Gear Solid Delta นะ Snake Eater นะ เป็นเกมรีเมคนะ จาก Metal Gear Solid 3 Snake Eater นั่นเองเนาะซึ่งเป็นภาคที่ 5 ในซีรีส์ Metal Gear นะ สู่ระดับ Next Gen ที่ออกมาพร้อมกราฟิกอันสวยงามด้วยพลัง Unreal Engine 5 นะ ระบบ Battle Damage และโหมด Fox นั้นนะ ออนไลน์ด้วยนะทุกคน จะมาในวันที่ 28 สิงหาคมบน PlayStation 5 Xbox Series X กับ S และ PC Lost Soul Aside นะเกมแนว Action RPG ผจญภัย กระแสดีมากนะ แถมตอนเริ่มต้นเกมนะทำเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ แต่ตอนหลังก็มีทีมมาช่วยนั่นเองเนาะเป็นเกม Hack and Slash สไตล์ Devil May Cry combo สุดมันเดือดๆนะ จะมาในวันที่ 29 สิงหาคม บน PlayStation 5 และ PC นะครับ อ้อแล้วแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเกมที่จะออกในเดือนนี้แหละ แต่เป็นเกมที่เคยออกมาแล้วนะ เกม Senua's Saga Hellblade 2 นะผมดำดิ่งสู่ก้นลึกของจิตใจนะ กราฟิกระดับ Next Gen เลย และเนื้อหาทางจิตวิทยาที่เข้มข้นนะ จะมาลงให้กับ PlayStation 5 ในวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ Black Myth Wukong นะผมผจญภัยในตำนานไซอิ๋วนะ เปิดตำราบทใหม่และเรื่องราวของวูคองนะ เกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะ ซึ่งจะมาลงให้ฝั่ง Xbox Series X กับ S นะ ในวันที่ 20 สิงหาคมเหมือนกัน และอีกเกมหนึ่งนะครับ คือ Helldivers 2 นะ เกมยิง co-op ฟอร์มยักษ์จาก Sony นะ ที่จะมาเปิดให้บริการทางฝั่ง Xbox นะ ด้วย Cross Play ด้วยนะ เต็มรูปแบบเลย เนื้อเรื่องจักรวาลไซไฟสุดมันนะ จะมาในวันที่ 26 สิงหาคมบน Xbox Series X กับ S ครับผม และนี่คือ 10 เกมใหม่เดือนสิงหาคม 2025 นี้นะ ที่อยากให้คุณลอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมยังมีแถมให้อีกนิดนึงนะครับผม คือเกมที่ออกเดือนนี้เหมือนกัน แต่ว่านอกกระแสนิดนึง และดูจาก trailer เปิดตัวแล้ว มันน่าสนใจก็เลยเอามาฝากให้ทุกคนดูกันนะครับ มาเริ่มวันที่ 2 เลยนะ กับ The Last King นะ เกมแนว Action RPG Strategy วางแผนจัดการกับกองทัพและเอาชีวิตรอดนะ ซึ่งตัวเกมดูน่าสนใจดีนะ แล้วก็ดูปั่นๆด้วยนะ ผมเลยอยากเอามาฝากให้กับทุกคนนะผม Static Dread The Lighthouse นะผม เกมแนวผจญภัยที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้เฝ้าประภานะ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัว และความโกลาหลที่เพิ่มขึ้นหลังภัยพิบัติ เราจะต้องคอยเฝ้าประภาคารนะ เพื่อนำทางเรือและป้องกันเมืองใกล้เคียงนะ โดยต้องรับมือกับภารกิจที่อันตรายมากขึ้นในแต่ละคืน ซึ่งจะมาในวันที่ 6 สิงหาคม 2025 บน PC นะครับผม Guntouchables เกม roguelite วันสิ้นโลก แบบ co-op ผู้เล่น 1-4 คนนะ คุณจะได้เล่นเป็นกลุ่มเพื่อป้องกันฝูงมนุษย์กลายพันธุ์ไม่ให้มายึดครองโลกนะ จะมาในวันที่ 7 สิงหาคมบน PC เหมือนกันครับ Whisper Mountain Outbreak เกมแนว Co-op Survival Horror ที่ผู้เล่น 4 คนจะร่วมมือกันเอาตัวรอดจากฝันร้ายเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์ประหลาด เราจะต้องสำรวจพื้นที่ถูกทิ้งร้าง ค้นหาทรัพยากร craft item แก้ปริศนาและหาทางหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด มาในวันที่ 11 สิงหาคมบน PC เหมือนกันนะครับ The Dark Queen of Mortholme นะผมเกมนี้น่าสนใจมากนะ เราอะเล่นเป็นฮีโร่มามากแล้ว แต่เกมนี้นะเราจะรับบทเป็นราชินีแห่งความมืดที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ผู้เล่นนะจะต้องเผชิญหน้ากับฮีโร่นะที่ตายแล้วมันเกิดใหม่มาครับ แล้วมันก็มุ่งมั่นจะสังหารราชินีแห่งความมืดอย่างเราซะเหลือเกินนะ ซึ่งจะมาในวันที่ 15 สิงหาคมบน PC ครับ Pizza Bandit เป็นเกมแนว Third Person Shooter ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นอดีตทหารรับจ้างนะ ที่ผันตัวมาเปิดร้านพิซซ่า แต่ต้องเผชิญหน้ากับเอเลี่ยนที่เข้ามาขัดขวางธุรกิจของเรานะ เกมนี้มีระบบ co-op ด้วยนะ เล่นกับเพื่อนๆ สนุกสนุกสุดมันไปเลย มาในวันที่ 26 สิงหาคมบน PC ครับ และเกมสุดท้ายนะกับ Goblin Cleanup เกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราจะรับบทเป็น mage goblin ทำความสะอาดนะ dungeon ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เราจะต้องทำความสะอาดคราบเลือดจัดการกับกับดักต่างๆ และจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดด้วยนะ สามารถ co-op เล่นกับเพื่อนๆได้ จะมาในวันที่ 28 สิงหาคมบน PC เหมือนกันครับผม ใครชอบเกมไหนแนวอะไรนะฮะ มีเกมไหนที่พลาดไปบอกได้ในคอมเมนต์นะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบด้วย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่นะทุกคน ไปสนุกกับเกมกันเลยครับ